สวัสดีครับพี่
อ้าวสวัสดีครับน้อง
ผมมาสมัครงานครับพี่
เคยทำจากที่ไหนมา
ก็เคยเป็น MC อยู่ครับ present งานได้
เหรอ
ครับผมใส่เสื้อสินค้าอะไรได้หมดเลยครับพี่
ภาษาอังกฤษพูดได้ไหม
พูดได้หมดเลยครับ
ยังถามอะไรตอบได้หมด
ได้ครับ
อ๋อยังเสื้อ
ยืด
กางเกง
ยีน
รองเท้า
ผ้าใบ
กางเกงใน
ขอบย้วย
ดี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 อยากจะทำที่นี่นะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็เอา วุฒิการศึกษามาให้ดู
เอาพรุ่งนี้เลยเหรอฮะ
มาพรุ่งนี้เลย
เฉียบครับ
ได้ได้ได้
ขอบคุณมากครับพี่
อ่ะน้องข้างในหมดตับแล้วข้างนอกเล่นได้เลย
เอามา กระติบมาส่งโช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 
นี่ มันจะกดแต่เกมเนี่ยเหรอ
เอ้าโอ้มันชีวิตจิตใจพี่
ไม่คิดจะกดอย่างอื่นบ้างเหรอ
กดอะไรมันมีอะไรอย่างอื่นมันกว่าเกมเหรอ
โอ้ยมีเยอะเลยกดก็ได้นะแล้วพี่อยากจะขยี้ก็ได้นะ
นี่เลยเหรอ พูดแล้วมันเคี้ยว ผมอยากอัปเกรดเกม
อ๋อจะอัปเกรดเก็บไว้
ครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวขอยิงบาร์โค้ดหน่อยลูก
นี่เครื่องยิงบาร์โค้ดเหรอฮะ
ใช่
โอ้ไม่โค้ดธรรมดาโค้ดใหญ่เลยนะครับพี่
แล้วก็ไปถามวิธีกับน้องเขา
ครับ น้องครับดีว่าพี่อยากจะ
อะไร
ฮะ
นี่เลยค่ะถ้าพี่อยากได้เกมนะคะแนะนำค่ะเกมใหม่ของ Garena ค่ะเป็นเกม Free Fire นะคะ
ได้คุยได้
คุยกับทุก
อยากรู้ด้วยหนูไม่หนูอยากรู้ด้วยเกมอะไร
อยากรู้ก็มาฟังตรงนี้ดิ
เกมนี้ยอดดาวน์โหลดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะและโหลดฟรีค่ะ
โหลดฟรีด้วยเหรอแล้วเกมเล่นยังไงอ่ะ
มีผู้เล่น 50 คนนะคะเข้าไปในเกาะร้างค่ะแล้วพี่ต้องทำทุกวิถีทางค่ะเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายถ้าพี่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายได้พี่ก็จะได้มาหาหนูค่ะ
แล้วจะทำยังไงให้มาเจอกับพี่บ้าง
มันไม่เกี่ยวอะไรกันมั้งเดี๋ยวพี่ถามเขาก่อน
นั่งก่อนลูกเขาจะ
เล่นเกมมันเล่นยังไงอ่ะ
เล่นอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าโกรธกัน
ให้พี่ดูดิ
เฮ้ยโหลดเสร็จยัง โหลดแล้วยัง
เนี่ยโหลดอยู่
โหลดเข้าไหมนะ
ยังแค่จ่อๆ ยังไง
จะไปกับพี่ด้วยไหม
ไปก็ได้ค่ะ
โอกาสสุดท้ายนะ
น้องน้องไปทำงานอยู่ไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ซื้อเวลาให้
ไม่ได้
สองประกบ
ไปไหนได้ไงอยู่นี่
พี่รวย
ไปไม่ได้เอาเคลียร์ ปิดร้านเลยปิดไอ้
ก่อนเคลียร์ร้านพี่เคลียร์ข้างล่างก่อนไหม พี่ทำไมเมาส์ใหญ่ยังไง
ไปปิดร้าน
ไปกับพี่น้องเอ้ย
คนไม่ชอบตะขาบผู้หญิงพวกนี้